เหตุใดเวลาแสดงธรรมของ พระตถาคต วงเล็บภายในวัดช่วงสนทนาหลังฉัน ถึงใส่อังสะอย่างเดียวไม่ได้ห่มจีวรครับ มีในวินัยไว้อย่างไรบ้างครับอยากทราบข้อเท็จจริง ผมดูรายการ Voice of the Day หกมกราคมห้าหก พระอาจารย์ยังห่มจีวรแสดงธรรมอ๋อ การแสดงธรรมการทำบริกรรมการฉันการอะไรเนี่ย ผู้เจ้ามีบัญญัติว่าห้ามเปลือยกาย เท่านั้นเอง นะ และการเปลือยกาย มีเกณฑ์อย่างไร อ่ามีอีกนะเห็นไหม อ่า ภิกขุหลายรูปบอกเนี่ยเปลือยกาย เฮ้ยไม่ใช่ละนะ เราก็ไปค้นหาไอ้นี่ตั้งแต่พรรษาแรกแล้วปัญหาพวกนี้อาตมาสงสัยตั้งแต่พรรษาแรก เพราะว่า อ่าภิกขุรูปหนึ่งเนี่ย <coughs> อ่า ใส่แค่อังสะแล้วก็ ทำกิจต่างๆอย่างเงี้ยนะ ตัวเจ้าวาดบอกว่า ไม่ใช่เจ้าวาดภิกขุมาจากอาวาสอื่นอีกรูปหนึ่งบอกว่าท่านเปลือยกายอีกคนก็เถียง อีกคนก็บอกใช่เรายืนอยู่เป็นบุคคลที่สามฟังเขาสองรูปเถียงกัน ก็เลยเกิดข้อสงสัย ก็เลยไปเปิดในวินัยดู ผู้เจ้าจะระบุ ขอเครื่องปกปิดกายสามอย่าง นะ ถ้ามีเครื่องปกปิดกายสามอย่างนี้ไม่ถือว่าเปลือยกาย นะสามอย่างก็คือ ผ้าน้ำเรือนไฟ นะ ถ้าภิกขุอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยไม่ต้องมี ผ้าปกปิดกายเลยได้ มีตัวเปล่าเนี่ยลงน้ำถือว่าน้ำเป็นเครื่องปกปิดกาย เข้าใจไหม ถ้าภิกขุไม่ได้อยู่ในน้ำมีผ้าสักหนึ่งผืน ไม่ถือว่าเปลือยกายแค่ผืนเดียวหรือผ้าไม่มีนะ ก็หาเศษผ้าที่ไหนก็ได้ปกปิดกาย